เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูแนวทางในการเล่น comp จบบ้านไวในซีซั่นนี้นะครับบอกเลยว่าเซตนี้นะของจริงรับมือยากมาก นี่ครับผมอย่างแรกเลยครับแบนสามตัวครับผมกบวิลโลเฮโนแล้วน้องในทีมก็บอกเปิดคาเฟ่ก่อนเลยแล้วก็จัดไปเลยนะครับอันนี้เป็นการเล่นในห้อง rank เจ็ดสิบสี่ดาวนะครับผมก็ไม่ใช่ไก่ๆเด้อเอ้ยเปิดโกเวล่ามาเลยเหรอ hayate ด้วยอย่างนี้หวานเจี๊ยบแล้วเราก็เปิดมาแกงก้าซิปเลยครับผมอันนี้มันดูเหมือน draft ธรรมดานะทุกคนแต่อีกสองตัวสุดท้ายเนี่ยคือทีเด็ดถ้าเขา draft ไม่ดีก็รับมือไม่ทันแน่นอนครับโดนอ่าฮ่าแก๊กซินตัวกันบ้านดูไม่ค่อยเก่งนะ เรียบร้อยครับผมว่าเกมนี้เล่นได้แล้วตัวสุดท้ายเป็นฉีแบบนี้ถ้าตามสูตรนะครับเราต้องไปเล่น offlane ก่อนครับผมเพราะว่าฉีเนี่ยกันบ้านไม่เก่งจริง hayate ก็กันไม่ค่อยเก่งนะแต่ถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่น ไอ ดี ผมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเวลาคนกดเจอ ไอ ดี ผมเนี่ยเขาเอาจริงเกินนะครับผมเราต้องปลอมตัวนะครับแต่ดาวก็สูงกว่านะครับผมในตีนี้นะ เป็นบนโอเค ไปเลยไหม สไลด์น้ำหรือวิ่งโอเคไปครับ ไม่ต้องรีบครับผมยังไงเราก็ต้องแบบวิ่งเข้าพร้อม creep อยู่ดีนะครับคือความโกงของ comp เนี้ยใน ซีซั่นนี้นะครับผมคือมันมีสไลด์น้ำครับคือมันสับเลนได้ไวเปลี่ยนเลนได้เร็วแล้วก็เปิด first blood เลยละกัน เรียบร้อยครับซิเนเทีย หลับ แล้วน้องจะรับมือยังไงอะน้องเอาแก๊กมาแบบนี้ยังไงดีอะโอเมก้าเข้าก่อนก็ซัดป้อมเลยละกันครับคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คาเฟ่นะครับทุกคนห้ามตายห้ามพลาด ผมว่าแตก ถ้าโกวาล่ามาช้าแบบนี้แตกแน่ แล้วผมจะอัพสองก่อนด้วยนะครับเพราะว่ามันได้เจาะเกาะนะจะแตกแตกละเงี้ยเหลือคีบอีกตั้งตัวหนึ่ง วิ นิดนึงโอเคเรียบร้อยครับ อันนี้ห้องเจ็ดสิบสี่ดาวนะครับทุกคน จะเจ็ดสิบห้าก็ได้อะผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะ มันก็ห้องคนเล่นเป็นนะ โอเคครับมอนสี่ตัว จัดป้อมครับผม ยิบเข้าหน่อยน้อง แล้วผมยิงไงผมยิงไม่หยุดแล้วตอนนี้เบลสี่กันทั้งทีมหรือเปล่ายัง โหแล้วแก๊กโลมาก ยังไงอะ hayate ตัด wave แต่มันก็ไม่ทันนะผมบอกเลย ยากอยู่ครับ หนึ่งนาทีครึ่ง คือถ้ามันจบไวเกินแบบเนี้ย มันจะไม่ได้ดาวเว้ย แต่มันจะได้คอนเทนต์ อ่ะแล้วเราต้องถอยครับถ้าจะเอาดาวสลับไปล่างอันนี้ก็คือแบบว่าจะวิ่งไปล่างหรือจะ warp ก็ได้แล้วแต่แต่ผมอยากได้ blue อะก็อยากได้ red ว่ะ ตอนนี้ตายก็ไม่เสียหายอะไรมากนะครับเพราะว่ามันสไลด์น้ำได้อยู่แล้วเออมันไว ลอยครับตี dark ตัดไปครับผมคอสั่งตี dark อันนี้คือผมก็แบบไม่เคยเล่นเหมือนกันนะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกเลยแต่ผมให้น้องในทีมมาไปซ้อมกันมาว่าแบบมันต้องเล่นประมาณไหนคือน้องในทีมมันเป็นตีประจำอยู่แล้วนะครับผมมันก็จะแบบรู้ว่าต้องทำอะไรประมาณไหนบ้าง ส่วนผมนั้นก็ เล่นตามอย่างเดียวเลยครับเอาจริงๆนะถ้าเล่นแบบดีๆเมื่อกี้ผมว่าแม่งจบนะเว้ยแต่มันไม่ได้ดาวไงคือเราก็จะมาแบบไกด์ให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่าแบบถ้ามันจบเร็วเกินไปมันก็ต้องแบบยื้อนิดนึงนะ เพื่อให้แบบเล่นได้ดาวจริงๆนะครับผม แต่มันมีภาพจบได้จริงๆนะครับเมื่อกี้ผมว่า แบบจบเลยอะ ซึ่งเลนนี้แบบถ้าเขากันไม่ดีผมว่าน่าจะจบนะครับ ก็มีซิปด้วย คือยังไงก็จบอะเมื่อกี้ คือยังไม่สี่นาทีนะครับเขาตีบ้านเราไปก็แตกยากอะเอาตรงๆ อย่าตบ เอาฟิกตบอย่าแต่วืด <laughs> นี่ก็หลับเด็ด วิดูดสวยนะเราอะฮะดูดสวยนะเราอะดูดสวยนะเราอะดูดสวยนะเราอะ หวานเจี๊ยบ เป็นสแต็กหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ซัดครับผม แต่รับ damage ป้อมเยอะครับแล้วมันมาเป้งเป้งเป้งกูทำไมรัวๆเลยเนี่ยฮัลโหล มีฮิวครับ ยิงเข้าไปครับผม อ้าวมาอีกแล้วครับ หวานเจี๊ยบ อมออกคีบเข้าเล่นต่อ ยิง ยิงต่อครับ แบบนี้ได้จบนะครับ คีบเข้าหน่อยน้อง โอเค อม ยิงอยู่ครับ ยิงครับเพื่อนสั่งถอยโอเคครับอันนี้เขาแบบเล่นน่าจะเล่นแบบรัดกุมนะน่าจะจบไม่ได้จริงครับเพราะว่ามันห้าตัวละ สามนาทีห้าศูนย์ บ้านโบหมดแล้วนะโอเคเล่นกลางต่อได้ครับสี่นาที มีระดับขีดแล้วด้วย โคตรเกรียน ยังไม่ได้ใช้สไลด์น้ำเลยอันเนี้ยคือข้อดีของสูตรนี้นะครับคือคนรับมือไม่เป็นครับผมถ้าดับไม่ดีนี่ยิ่งเล่นยากเลยนะแบบดับมงดับมวยมาเงี้ยแบบสยอง แต่ตอนนี้ผมต้องช่วยทีมละ ขออนุญาตปิดตัวเคลียร์ wave ก่อนครับผม ด้วยการจ่าย flicker ตามด้วยแกร็ก ไม่ต้องกลัวครับ เรามีฮิว ยังไงก็ยากที่จะตาย ใช้เลือดรับ damage ได้ แต่ฉีนี่จะตบเมื่อไหร่เนี่ย ตบไปแล้วเพื่อนกูรออยู่ โอเคเอาจริงถึงตบก็ไม่ตายครับ ไม่ใช่ปัญหาของอุลตร้าแมนตอนนี้ mega creep ละ มาแกงก้าเลือดแทบไม่ลดอ่ะ ผมยิงบ้านเลย hayate ลำแบบนี้ ปึ้งปึ้งเรียบร้อยครับ ปึ้งเรียบร้อยครับคีบเข้า ห้านาที ปึ้ง เป็นไงไอ้เชี่ยเจ็ดสิบสี่ดาวยังเอาไม่อยู่อ่ะสูตรเนี้ยยังไม่ได้ใช้สไลด์น้ำเลยนะครับทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยคือทีมมันเดินเกมโหดด้วยคือมันรับมือยากมากครับถ้าไม่ได้เอาตัวแก้ทางมาเฉพาะอ่ะคือตัวแก้ทางหลักๆเลยนะมันก็จะมีพวกแบบแอนเน็กอิกนิสไฮโนสามตัวนี้นะครับคือถ้าไม่มีอยู่ในทีมเนี่ยโดน comp นี้ไปเล่นยากมากครับรับมือยากมากก็จบแบบสวยๆไปในเกมแรกนะครับผม และเกมนี้ได้สองตัวโกงด้วยนะครับผมจริงๆใน comp เราเนี่ยตัวที่ผมอยากได้เลยนะครับก็จะมีตั้งแต่เวลไฮลูอี้โอเมก้ามาแกงก้าแล้วก็เฮเลนนะครับผมคือถ้าได้ห้าเซตตัวเนี้ยคือโคตรเวอร์นะครับแล้วเหมือนเกมนี้จะได้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้หยิบพวกตัวเคลียร์บ้านโหดๆมาก็คือเรียบร้อยเลยนะครับอีดัสก็ถือว่าไม่แย่นะแต่อีดัสมันเคลียร์ตัวใหญ่ไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่มันเคลียร์ creep โหดสูตรเดิมเลน dark ครับผมอันนี้น่าจะเป็นโรเลออนป่านะถ้าให้ผมเดานะครับแต่จริงเกมนี้ผมแบบรู้สึกว่ามันมีภาพที่เราสามารถไปเล่นเลน carry ได้นะมันเป็น elsu กิลเดอร์ครับ โอเคน้องๆหนูๆบอกเลน dark ผมก็ไปเปิด map ให้ก่อนเลยละกันนะครับผมอย่างที่บอกครับว่าความเกรียนของ comp นี้เนี่ยคือสไลด์อะเออสไลด์มันทำให้แบบสลับเลนเปลี่ยนเลนไวนะครับแล้วก็เข้าเลนไวคือต่อให้เล่นพลาดไปมันก็กลับมาไวอะครับนี่แหละคือความโกงเลย อาจจะเห็นตัวหนึ่งโอเค ไม่ได้มีตัวหนึ่งครับเขามีถึงสองเดี๋ยวสุตีบ้านไว้นะจะต้องแบบ เร่งนิดนึงนะครับ ไอ้ปูซ่อนโอเค แต่เกือบหลุดถ้าหลุดนี่สวยนะแต่ถ้าไม่หลุดก็ไปเลยครับผมป้อมแรก อีดัสอีดัสเวลหนึ่งทำอะไรไม่ได้ ทำ <laughs> อะไรไม่ได้จริงโอ้ยลีเดน่าพกสอง พกสองไปก็ไม่สยองหรอกครับเพราะมันต้นเกมไม่มีควรไปแล้วครับ หนึ่งนาทีป้อมแตกครับผมแล้วยังเหลือ creep อีกมากมายมหาศาลได้ฟิกมาครับสวยเลย เอสแต็กหลุดครับ ไปกันต่อ สองป้อมเลยเหรอสองป้อมหนึ่งนาทีเลยเหรอ เขาก็เลือกถูกนะเพราะว่าเอา elsu มาตอนนี้มันก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับ เฮ้ย stack ผมหลุดว่ะอันนี้ไม่ค่อยดีนะ โอลาบเชียโรลิออน วิมีคีปเอา เอาเอาวิถ้าได้ป่าสวยเลยเนี่ย สวยจริงอุ๊บปุ๊บโอเคอาจจะต้องถอยสลับเลน อันนี้เดี๋ยวแบบเราให้ rui มุดล่างได้นะแต่เดี๋ยวเราไปเล่นฝั่งบนแทนนะครับ เก็บข้างนิดนึง ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับทุกคนที่แบบว่าเกียน เนี่ยให้ rui ทำล่างแล้วก็เดี๋ยวเราเล่นบน พอเข้ามากันบนเยอะให้ rui เสกล่างแล้วก็ไปล่างกันทั้งหมดเลย ขออนุญาตอ่าก่อนเลยแล้วกันครับ เราเหลือมากๆ ไปแล้วจ้าเล่นเลนนี้ต่อได้ป้อมปุ๊บได้นี่ต่อด้วยครับโคตรสวย timing นี้ โอ้ได้ลิเลียไปอีกครึ่งหลอดแต่มาเคลียร์ wave ว่ามันตัด wave เราด้วยเพื่อนเราต้องถอยกันแล้ว อ๋อเกมนี้เราไม่ได้เอาเฮเลนมานี่ว่าเชื่อเราเอาซีฟอ๋อไม่เป็นไรครับก็ไม่แย่ได้เหมือนกัน เอ๊ะซีฟใหญ่ เราเรียกกับเพื่อนครับไล่ rui เราเรียก Let's go ข้างล่างมีโรลิออนตรงกลางมีคิวเดอร์ stun ก่อนแบบนี้ น่าจะต้องฆ่าก่อนเลยครับพี่เรียบร้อยครับ นี่งานไว เสกมอนด้วยไม่คีบจะเข้าครับ ระวังแค่คิวเดอร์ แอป เพราะเราไม่ได้มีเอเลนฮิวนี่หว่าเกมนี้แต่เรามีมาเกนก้าอยู่นะครับ พอได้ โอ้โห โอเคงั้นเข้าไปก่อน ซอยอยู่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  ซอยซอยซอยยก ไปเรียกล่าง สวัสดี elsu อย่างนี้หวานเจี๊ยบ สแต็กต่อด้วย ห้านาทีครับผม จบได้ก็จบ ถ้าจบไม่ได้อาจจะเป็นศพ ตายดีปะมีเลยนะฮะทิ้งครับบ้านครับโฟกัสบ้านไปเลย จบละ โอเคห้านาที มีผิดพลาดเล็กน้อยแต่ว่าก็แก้ได้อยู่ดีครับคือมันหยุดยากครับถ้าไม่ได้เอาตัวที่แบบมาชนะ comp จริงๆนะคือถ้าไม่ได้มีตัวที่แบบแก้ทาง comp นี้โดยเฉพาะครับคือ มันก็รับมือยากครับอย่างที่ผมบอกเลยนะก็มันจะมีตั้งแต่เฮโน่เนาะแอนเนตอ่ะอิกนิสนะครับผมสามตัวนี้คือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีคือแก้ยากมากคือผมบอกเลยนะถ้า comp เนี้ยเล่นกันเข้าขานะครับผมทีมดีเนี่ยหนึ่งถึงห้าสิบดาวเนี่ยแป๊บเดียวถึงแน่นอนครับแต่ถ้าห้าสิบดาวบวกๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มแก้กันเป็นแล้วนะครับแต่ช่วงแบบแรงต้นๆเนี่ยแก้กันไม่เป็นแน่นอนครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับแนวทางการเล่น comp ไวจบบ้านนะครับก็สามารถเอาไปเล่นเอาไปใช้กันได้นะครับผมแต่ว่าต้องมีความเข้าขาทีมกันระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าใครมีทีมเวิร์กเยอะๆเล่น comp นี้เนี่ยดาวขึ้นรัวๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้กันด้วยนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ